What do you want the fucking อ่ะ
เดี๋ยวจะไปดู creeper กันแล้ว เย้
รู้สึกผมตัดช่วงอะไรไปป้าน่ะ
เฮ้ยแรม ได้ golden nugget
ไหนเปิดหน่อยสิ
เปิดดูในกล่องอ่ะ
เฮ้ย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 เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย
เรียบร้อยนะผมไปเกิดใหม่แล้วฮะ
อันนี้มัน เกรดพูดว่า
โอเค
เฮ้ย ตายได้ไงครับ
มีหลายเซิร์ฟนะครับ
ไปเซิร์ฟอะไรดีต่อกันแล้วครับ
ผมจะไปเซิร์ฟ game mode นะฮะ เป็นอะไรที่มันมากอะ
ขอ
game mode
game mode เนาะ
นะล่องหนล่องหนเหมือนเดิมนะฮะอยู่ในเซิร์ฟ
ผมอยู่บ้านผม
game mode นะฮะ
แต่ช่างเหอะผมอยู่ในบ้านผมแล้วเพิ่งเล่นกับเพื่อนเมื่อ ไม่นานนี้ครับ
ก็แค่มา แนะนำเซิร์ฟนะหรือโปรโมทเซิร์ฟนั่นแหละที่รู้จักกันนะ ก็งั้นแหละ
หาครับ
ก็
มาหาพี่
สำหรับวันนี้ก็ เฮ้ยโอ้ไม่เห็นตัวเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับลาก่อน
โอ้